ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมาพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับผมกับร้าน The Hunt Shop บริการรับเติมเกมนะครับมือถือต่างๆนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับตั้งแต่ Roblox แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับร้าน The Hunt Shop ส่วนเกม Guardian Tales ของเรานะครับแพ็กเกจต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมีแพ็กเกจเติมเพชรนะครับผมแพ็กเกจที่มันอยู่ประจำแพ็กเกจ World Gear Pass และเป็นแพ็กเกจอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับเกม Guardian Tales นะครับไปเติมกันได้ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับเติมได้เติมดีไม่มี refund ต้องที่ The Hunt Shop เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมขอรับเข้าสู่เกม Guardian Tales กันอีกแล้วนะครับตามคำพูดของผมนะครับผมจะมาอธิบายในส่วนของบอสรัชนะครับว่า ทำไมต้องตีตีแล้วได้อะไรได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยซึ่งตอนนี้เกาะลอยฟ้าผมก็เวลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำการขายไอเทมหนึ่งดาวทิ้งไปหกอันนะครับแล้วก็ทำการเอาไอเทมสองดาวมาตั้งนะครับตอนนี้ก็ หลอดของผมก็จะเขียวแล้วนะครับผมอีกนิดหนึ่งซึ่งถ้าอัพเต็มทั้งหมดเนี่ยทั้งอันนี้ด้วยกระจุกนี้ด้วยนะครับที่เป็นสองดาวนะก็จะเขียวพอดีนะครับแล้วอันอันอื่นมาเนี่ยก็จะแบบโอ้โซเหลือกินเหลือใช้แล้วครับตอนนี้นะครับผมปะไปดูในส่วนของบอสรัชกันดีกว่านะครับผมบอสรัชนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกับบอสตัวสุดท้ายมากกว่าตัวแรกตัวที่สองนะครับผมเพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะให้ในส่วนของอ่า ยังไงอะค่าพลังในส่วนของเนี่ยสมมติบอสเป็นอันนี้บอสเป็นธาตุแสงถูกไหมมันจะให้พลังในส่วนของพลังโจมตีไรธาตุห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วในการชาร์จ skill ห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเราจะสามารถเล่นหกสิบได้นะครับเจ็ดสิบได้เท่าไหวอ่าแต่ว่าในกรณีนี้คือเราเลเวลห้าสิบซึ่งเราไม่ไหวแน่ๆนะเพราะฉะนั้นน่าจะได้หกสิบนะครับผมก็ตีไปแล้วล่ะนะรอบหนึ่งก็ได้แต้มประมาณเท่านี้เองนะครับผมแต่ตัวละครผมน้อยนะครับเพราะว่าเป็นผู้เล่นใหม่นั่นเองเพิ่งเล่นมาหกวันแต่ว่า ตีเท่าที่ไหวนะครับซึ่งทีมที่ผมจัดมาก็คือสามทีมก็ตามที่คลิปที่แล้วเนาะที่แนะนำการจัดทีมล่วงหน้ามันก็จะสบายกับเราแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเราไม่ต้องมาโยกย้ายของนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตี กันให้ดูนะครับว่าตีแล้วได้อะไรบ้างส่วนอ่า อันเนี้ยหกสิบผมบอกเลยนะไม่ไหวเพราะว่าเวลมันเกินฮีโร่ของเราไปถ้าเกิดเกินแค่หนึ่งถึงสองเวลได้แต่ถ้าเกินเป็นสิบเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเยี่ยฝืนนะครับ อ่ามาดูฮีโร่ตัวละครของผมก่อนนะครับผมพ่อต้านะครับผมจะปั้นเกือบสุดเลยเพราะว่า ขาดค้อนนะครับ ตอนนี้ของก็หมดแล้วนะครับ ส่วนลิลิตผมก็จะใส่อะไรก็ได้นะครับ ในส่วนของที่มันเลเวลเยอะที่สุดนะครับ ถ้าจะให้ดีนะอ่าอาวุธที่เขาใส่เนี่ยข้ามขั้นไปเลย นะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้อ่า buff ของมันเนี่ย เกิดขึ้นมานั่นเองเนี่ยพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ buff ห้าดาวนะครับเกิดขึ้นมานะครับ buff ห้าดาวก็จะเพิ่มประมาณอ่าประมาณคีประมาณ defense อะไรเงี้ยสองอันนี้แหละผมก็จำไม่ได้เพราะว่าอันเดียวเนี่ยมันจะประมาณแค่เนี้ย เนี่ยเปรียบเทียบ <laughs> มันจะเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะนะเพิ่ม damage มาอีกนิดนึงแล้วก็เออ ใช้ใช้ไปเถอะนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนปลุกพลังนะครับผมจะปลุกแค่นี้นะครับเพราะว่าผมให้ความสำคัญกับอ่าตัวละครหลักที่ผมไปเล่นเคลียร์ world มากกว่านะครับทุกตัวนะครับ ทุกตัวละครผมจะปลุกพลังแค่จิ๋วเดียวนะครับผมก็คือตรงกลางนั่นเองนะครับผมอย่างอื่นผมก็ไม่ปั้นเลยนะ ใส่แค่อาวุธอย่างเดียวที่คิดว่ามัน damage แรงที่สุดนะครับผมอ่าประมาณนี้เหมือนกันลอเรนก็เออเอาแค่แบบนะเอาแค่ chain skill นะ อ่า damage หลักของเราคือพ่อตานะครับผมพ่อตาเนี่ยสมควรที่จะปลุกพลังแบบอภิมหาศาลเลยเพราะว่าเราได้ใช้ยาวนะครับผมอ่าเราสามารถใช้ได้ยาวยันวัวสิบหกเลยนะพ่อตาเนี่ยยิ่งมีอาวุธด้วยยิ่งดีแต่ว่าค้อนผมมันก็มีประมาณเท่านี้อ่ะ up ซะหน่อยอ่ะ ไม่ได้เวลด้วย โอ้ my god อ่ะโอเคผมขอเวลสักเวลหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โห เออแป๊บนึงนะ อีกหนึ่งโอ้โหไม่มีแล้วครับ ผมไอ้นี่ไปหมดแล้ว ไอ้ <laughs> นี่ไปหมดแล้วนะทำการไอ้นี่ไปหมดแล้วทำการกำจัดไปหมดแล้วเพราะว่ามันเต็มหมดแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกทีมนะครับทุกทีมเลยนะครับนี่ ทุกทีมเลยโดยจะอ่า เฉพาะทีมหลักที่ผมเอาไปเล่น World นะครับผมจะอัพสุดแต่ตัวอื่นผมอัพแค่กระจุกเดียวนะกระจุกเดียวกระจุกเดียวหมดเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการตีนะครับตีก็ง่ายๆครับก็ตีบอสเหมือนตีบอสกิลนั่นแหละนะ
Be gone. You're in
Too bad.
เรียบร้อยครับ ตัวที่หนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆตีหกสิบไหวไหม มันก็ไหวนะครับ แต่มันใช้เวลานานและที่สำคัญบางทีเราอาจจะตายนะครับ มันจะทำให้เราเสียเวลา นั่นเอง เพราะฉะนั้นเอาตัวที่มันแน่นอนกว่าจะดีที่สุดนะครับ ยิ่งเราตีเวลามันตายเร็วเนี่ยก็จะได้เป็นแต้มมานะครับผมไป ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ใช้ทีมที่สามเนาะเพราะว่าทีมสุดท้ายอึนฮาเราจะไปตีกับมารีน่านะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าอ่า พวกเนี้ย <laughs> มีอะไรขาดตกบกพร่องไหม นะครับ เอ่อในส่วนของอันนี้อันนี้ โอเค อันนี้สามสิบอันนี้นี่สมควรน่าจะเปลี่ยนว่ะ อืม ไม่อะ เออเปลี่ยนดีกว่าเพราะโซฮียังไงมันก็ ไม่แรงเท่าอ่าไอ้นี่นะครับ เพราะว่าโซฮีเนี่ยมันสมควรที่จะใส่อะไรก็ได้นะครับ เราเอามาแค่แบบ เป็นไม้ <laughs> จะบอกไม้กันหมาก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะโอเค ทีมที่สองนะครับผมไป เรียบร้อยครับตัวที่สอง ก็ตามนี้ถามว่าสิบไหวไหมไม่ไหว สำหรับตัวนี้ไม่ไหวครับเอาจริงๆไม่ไหวเลยแต่ว่าเวลาเราทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับเพราะครั้งที่แล้วผมได้ล้านแปดเองนะครับ โอเคมาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวพีคนะครับเล่นเลเวลหกสิบอึนฮาทีมอึนฮาจะมีแค่ สามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับมาดูก่อนนะ เช็คเช็คเช็ค เช็คนะครับเช็คเช็ค อึนฮาสมควรใส่การ์ดสองใบ โจมตีสองใบนะครับ โอเค อันนี้คือตอนจัดผมก็ เนาะลวกนะลวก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 โอเคมียะเอาไว้ฮิวเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ผมเอาแค่กระจุกเดียวเนาะเอาแค่เอามา chain skill อะเอาง่ายๆเอามา chain skill เฉยๆ นะครับผม อ่ะ
I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi. I won't stay put anymore! Scared? I won't stay put anymore! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi. I won't stay put anymore! Are you scared? I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I won't stay put anymore! I won't stay put anymore! Exercise. I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! Ah! That ah! I won't stay put anymore! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! Exercise. I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I'm sorry. Sorry. I won't stay put anymore! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! Are you scared?
I won't stay put anymore! That hurts! That hurts! That, that hurts! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! I won't stay put any- I'll give you a taste of what a small Dokkaebi is made of! Whoa! I did it! How was my shapeshifting?
เรียบร้อยครับ เวลาดีกว่าเดิมป่ะ สี่ล้านแปด โอ้ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ของครับ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมัน <laughs> เราต้องได้ในส่วน เราต้องได้อ่า เก้าล้านขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้แหมนิดเดียวเอง ไม่ไหวครับไม่ไหว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสรัชนะครับ เราสามารถดูตรงที่จัดอันดับได้นะครับว่า อ่าปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ทีมอะไรนะครับ กดดูได้นะครับผมอ่าบอสตัวนี้ใช้ทีมนี้นะอ่าบอสตัวนี้ใช้ทีมนี้บอสตัวนี้ใช้ทีมนี้เราสามารถมาคัดลอกนะครับทีมจากพวก top top เซิร์ฟนะครับได้เลยเนี่ยอันดับหนึ่งเท่าไหร่โบนัสคะแนนเนี่ยบวกสองร้อยห้าสิบก็คือเขาเริ่มเลือกเก้าสิบแล้วเขาก็เอาหมดเลยเนี่ยเอาพวกนี้หมดเลยนะครับ ก็ต้องใช้ step หลบกันหน่อยนะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมนี่นะครับสำหรับการตีบอสรัชก็จะประมาณนี้นะผมจะให้ความสำคัญกับตัวสุดท้ายมากกว่านะครับ ส่วนของรางวัลนะครับ เมื่อเราตีบอสเสร็จแล้วนะครับ ไปดูในส่วนของร้านค้านะฮะ แล้วก็เข้ามาดูในส่วนสองทุยในส่วนของ <laughs> สัญลักษณ์นักล่านะครับ ผมกดเข้ามานะครับ ก็แต้มบอสรัชของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมเราสามารถซื้ออะไรได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอันนี้ซึ่งมันต้องใช้เยอะมากในช่วงหลังๆนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ว่า พอเริ่มห้าดาวเนี่ยมันก็เริ่มได้ใช้แล้วนะก็มาซื้อตรงนี้เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ของสำคัญนะครับที่ผมอยากให้ซื้อก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปซื้ออย่างอื่นนะก็คือหนึ่งนี่ Sharpshooter นะครับ ซื้อไปเลยนะครับ ซื้อหมดเลยนะครับ ใส่ทั้งทีมได้ยิ่งดี แต่ว่าต้องเอาไปขัดห้าก่อนนะอ่าขัดห้าแล้วก็ใส่ตัวที่ damage เยอะที่สุด แล้วก็ค่อยมาซื้อมันลีมาซื้อมันลีมาซื้อมันลีมาซื้ออ่ะซื้ออย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ส่วนอันนี้ก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่า Sniper Goggle นะ เพราะว่าขัดสุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่มี option เสริมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อันดับที่สองมาซื้อไอ้นี่นะครับ ซื้อเก็บไว้เฉยๆนะครับ Sniper Goggle นะครับ เมื่อกี้ Sharpshooter ใช่ไหมอันนี้ Sniper Goggle มาซื้อเก็บไว้เพราะว่าอันเนี้ย ข้อดีของเขาก็คือถ้าเกิดเมื่อเราขัดเป็นห้าดาวแล้วเนี่ย มันจะมี option เสริมมาอันนึงก็คือเวลาฆ่าศัตรูเราจะได้อ่าในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์มอนได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ ซื้อเก็บไว้ สองอันเนี้ยมาซื้อก่อนเพื่อนเลยนะครับ อันดับที่สามนะครับผมนี่อันนี้ถ้าใครจะซื้อนะครับอย่าเพิ่งซื้อนะ <laughs> อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่าคาริน่ากว่าเราจะปั้นห้าดาวเราจะปัดอ่าอัพเลเวลเขาสุดกว่าเขาจะ อัพหินของมาเต็มจนถึงต้องใช้หินเขียวอัพเนี่ยเพื่อจะให้น้องปล่อย skill เองน้องปล่อยค้างคาวเพื่อพัดศัตรูอ่าแล้วก็น้องเรียกพี่สาวออกมาซึ่งมันยังยาวนานครับผมน่าจะต้องเลเวลน่าจะต้องเวอร์หกเวอร์เจ็ดนะครับถึงจะทำได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งซื้อนะครับผมจะให้ความสำคัญกับอันนี้ก่อนนะครับนี่ อันนี้นะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือเศษหินวิวัฒนาการแห่งฝันนะครับเอาไปทำอะไรได้อ่ะผมซื้อนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้โอ้ไม่พอฮัลโหล <laughs> ไม่พอโอเคไม่เป็นไรเหลือสิบห้านะครับประมาณนี้ที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับนี่เลย เศษหินวิวัฒนาการปลุกระดับตำนานนะครับแล้วก็เศษหินวิวัฒนาการแห่งฝัน Sniper Girl Sharpshooter ซื้อเศษหินวิวัฒนาการแห่งฝันมาทำไมนะครับไปดูในส่วนของอ่าร้าน ร้าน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  ร้านอ่าความก้าวหน้าฮีโร่นะครับ หินไอ้นี่ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผมเราใช้เศษเกลือหนึ่งอันเพื่อแลกสองอันนะแต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือเล่นบอลลัดนะครับผมผมจะไม่แลกอันนี้เด็ดขาดนะครับเล่นในส่วนของบอลลัดเราจะได้ในส่วนของเศษหินพวกนี้มาเศษหินพวกนี้เอามาทำอะไรผมเอามาซื้อพวกนี้ นะครับ ในการอัพ ขั้นขึ้นไป หนึ่งเลยกาแฟเราเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับผมอ่ากาแฟเอาไปลงเศษเงินได้ลงอุปกรณ์ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือมันจะเพิ่มความเร็วให้เราในการอ่าเก็บดาวให้ตัวละครหลักของเรานะครับผมผมจะมาลงทุนกับอันนี้ก่อนนี่นะครับสามอันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปืนหาก็จะได้เศษมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าเราก็สามารถ อัพน้องขึ้นได้อีก นะครับโอเครับก่อนรับก่อนอู้ได้อะไรเนี่ย อ๋อนักล่าอ๋อเหรียญนักล่าโอเคอ๋อได้เหรียญนักล่าเพิ่ม <laughs> อ่ารับก่อนรับก่อนโอเค ในส่วนของความรู้อะไรเพิ่มขึ้นมาไอ้นี่แน่เลยกรงเล็บอ่าพอเราอัพมันห้าเนาะ เราในส่วนของนี่ Sniper Goggle แล้วก็ Sharpshooter เดี๋ยวค่อยไปข้ามขั้นนะครับผมอ่ะมา เมื่อเราซื้อหินพวกเนี้ยมา เนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถอัพขั้นฮีโร่ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ขึ้นหาผมสี่ดาวถ้าไปตีบอสอีกทีน่าจะได้แต้มเยอะกว่านี้นะครับผมนี่เห็นไหม
Magic elevated! No need to hide anymore!
ผมก็จะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่านะครับ นี่ ให้ความสำคัญกับดาวตัวละครนะครับผมก็คือเอาหินน่ะมาอัพอย่างนี้ข้ามขั้นนะครับผมเพื่อเพื่ออะไรเพื่อความรวดเร็วนะครับผมอ่าเพื่อความรวดเร็วของเรานั่นเองนะครับในการเติบโตเนาะเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยสำคัญคือต้องซื้อเพราะว่ามันเริ่มขึ้นร้อยเกินเนี่ยมันต้องต้องใช้เยอะละ อ่าอันนี้คืออัพเต็มแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ครบเนาะยังขาดสี ยังขาดสีฟ้าอยู่นะครับ โอเคสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ ในส่วนของหินปลุกพลังนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปถัดไป แล้วกันนะครับผมอ่าวิธีหานะครับหาได้จากไหนบ้างไม่ใช่แค่อ่าได้จาก ฟาร์มอันนี้อย่างเดียวนะครับ dungeon ปลุกพลังอย่างเดียวเพราะว่ามันได้แค่วันละสามซึ่งมันไม่เพียงพอต่อเรานะครับผมวิธีของผมก็ง่ายๆครับผมก็ นี่ไง เนี่ย <laughs> แต่ว่าเราต้องผ่าน world เก้าก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับก็ ปล่อยไปก่อนละกันนะครับผมแบบแบบอ่าโอเคอื่นฮาขัดอุ้ย หินอย่างนี้ครบแล้วนะครับอื่นฮาเราน่าจะน่าจะเกิดนะครับผม <laughs> อื่นฮาเราน่าจะเกิดเอ้ย เอ้าทำไมละเงินไม่พอ อ๋อมันขาดสีฟ้า เมื่อกี้เราก็ได้สีฟ้ามาโอ้อ๋อมันได้หินใหญ่ โอเค มันไม่ได้หินเล็กโอ้เศร้าเลย เศร้าเลยครับผม และไอ้ที่สำคัญนะครับผมไอ้ส่วนของกระเป๋าเนี่ยไอ้เนี่ย มันยังไม่เปิดเนี่ยมันต้องเล่น world สิบเอ็ดให้จบก่อนโอ้โหเสียดายมากเลยครับ <laughs> เสียดายจังเลยนะครับผมก็ จะมีประมาณเท่านี้ละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไป ก่อน
I think we need to sleep at least twenty-five hours a day.
ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ